สบายดีอีกแล้วพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วมื้อนี้
ค่ะสวัสดีค่ะจะทำน้ำยาขนมจีนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมนูเพิ่ม
เมนูเพิ่มค่ะทานข้าวเสร็จแล้ว
ทั้งวันวันนี้น่ะ
ยายเอ้ย
<laughs> น้ำยาขนมจีนไปหน่อย
อันมันยายแท้เลยยายฮะ
ไปลือสำเนียงตลกเนาะ
ตกลง ไม่ได้กินเมี่ยงเลยใช่ไหมแม่ทำมันนี้แทนบอก
โลกใครจะกินเมี่ยงก็กินใครจะกินอะไรก็กิน
ใครเพราะว่าใครจะกิน
เดี๋ยวค่ำมากับเตรียมไปลอยกระทงอีก
โอ้ทำนมจีนแล้วก็ไม่ได้กินแล้วเมี่ยงน่ะ
กินตอนเย็นวันหลังก็ได้
จีนไป
แต่ถ้ากินวันที่19หรือ <laughs> อย่าแตงมีแต่เมนูจะกินน่ะ
ให้แต่ผัด
กว่าจะได้ไปอีก
อืม
กี่วัน
ค่าไฟยังไม่ได้จ่ายเลย
จะรีบจ่ายไปไหนตู่
แต่ยืนรวด
หนู 26 หนู
แต่แกพี่คันยืง
ยังเตือนบ้านจ่าย
อีดอกคันยืงเตา
เดี๋ยวให้ลุงนกทำงานก่อน
เออจ่ายแม่ก่อนเด้อเดี๋ยวแม่
ยังเติมแก๊สแล้วไงเดี๋ยวจ่ายค่าไฟ
ยืนกินตัว
ค่อยเยอะแล้วเดือนนี้400กว่า
กินตัวเรือថ្មโมตบาลថ្ម
บอก
425 บาทแล้วก็ไอ้นั้น ไอ้ที่นี้44 บาท
เสียเซเว่น10 บาทมั้งค่าบริการ
ไปเสียบ้านป้าแมว
บอก10 บาทเหรอ
แมวเออ
ป้าแมวสิ ป้าแมวเพราะว่าเขามีเลขหมายเลขอยู่
เปิดกระดิ่งเมียนก็อย่าด่า
เอาใบไปก็เขาก็
น้ำยาขนมจีน5 โล
ต้นบัดบังเต้ แมวมายึดโมโต้
<laughs> ยึดก็ยึดไปว่ะหม้อ
แอนนะ
<coughs>
เอ๊ะเด้อ
ได้อะไร เอ๊ะ
มันโอ้ยซีปล้นเคลียร์เห็นไหม
กลับบ้านเลยแอนย่า
เออ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะพี่
អានោះគេ ចេះស៊ីលេងគឺអត់ប៊ីមលេង
กิน
មកទឹកមក
เอา
វាមិនគួយស៊ីវាក៏មិនស៊ីនោះ
มันกินไม่เป็น
กินไม่เป็น
กินขนม
ทำ
กินขนมฝรั่งไม่เป็นเว้ย
ลูกแม่เอ้ยหัดจะอันโจมเรามือจะยืนทอง
อย่าเปิ้ลแน่บวบลายเหรอ อี ไม่สนเด้อ
ยามไงทระเพนนางโมไมราโมเด้อ กุ้งเธอรู้ว่า อันนี้ประหยิงตรอง
จ้า
เออ
หัวลายไซดีข้างไหนแม่ ตากระตุกข้างไหน
อี
ซ้ายโอ้เนาะก็ดิก็ประแตงมานะเหรอ
เออ
เออ
เอ็งอย่าเรื่องมากเลยเนาะ
เนี่ยឆ្នាំនោះលើកទៅផុតអើយដល់ទៅដល់មកវាជួលនោះអាឆ្នាំនោះលើកទុកលើតៅកែ
หันกล้องหานะนี่นะอย่าพูดนะ เออเงียบเงียบเลย
โอ้ขัดโครงมาได้ไง
เอ้ยขัดโครกนะ
ทำให้มันดัง
มันដាក់ច្រើនទៀតដល់នេះគឺរុលីញ៉ានោះដាក់
โจร
អាហែងដាក់ឡាចង្ខាំភីក ភងរៀងហើយ បាក់ នេះអើយ
โอ้ ยเอาละอร่อย
ដាក់
มัน
เออถ้า
វាបាក់ ក្រហមទៅនើនេះ
ช่วย ถ้าลุงนกเขาจะไอใส่พริกผงนะคะ
มัน ពីអាណាងយ៉ាង ម៉ង
โอ้ใครอยากมาห้องก็ใส่พริกพงก็
แล้วตา ตั้งจีราบาลอเลย
No មិនឃើញថាលាវបាក់ទីង
นี่ยาย
เวยัง
ទៅអុយបេះ
ยายนี่แน่
จังนะ
No នេះគេមិនដាក់យូរាបើដាក់យូរានោះផុត
นี่เวยังจังเลย
អឺនោះហើយបើដាក់យូរាផង ផុតជាងនោះ
ตอนเรียนเครื่อง คันอย่าเพื่อมอยเย ดำ
លីអើថាយូ យូនោះក្នុងស្វីត អស់ខាងយើង
ปลาทูสองเข่งมะข้าวสองหน่วยรจนาไปรับตองแล้วบอก
อ่ะเฮียตรอบใส่ดูดิใส่ได้ไหม
อีอี อี
แกะป้ายออกด้วยเด้อ
แต่ช้าที่กระสัน
ใส่ลูกถอดอันเก่าออกไม่ใช่ใส่ซวงอันใหม่นะ
โยนเข้าป่าเลยอันเก่านะ อี
โอ้ย
เฮียพี่ลองคันเกินเลย
พี่หนึ่งอย่าไปใส่เลยหนูคิดว่าคน50น่ะ
นะใส่
มึงมัน 80แล้ว
เออ
ใช่ว่า
ใส่แว่นแจกแว่นพี่น้องเอ้ย
ของแกน่ะ เออใช่ป่ะน่ะ
คุณสดะโมเจริญเฮอเนาะอย่าโตอย่า
เย็บไปเลยพี่ออยใช่ป่ะนะ
เออเออ
มัน
มันមានអាសាយតាខ្លះទេ នាង
ไม่รู้ ก็ไม่ใส่ตาเลย
มันមានទៀតទេ
ไม่แกเคยวัดแล้วไงก็ยังเอามาฝากแกไง
យាយតែនាងអោយបាក់
ยโตก็กิ
อ่ะแล้ว
แต่ช้าที่กระบะ
ให้คนหนึ่งก็เหลืออีกคนหนึ่ง
ตัวอันบ้านจังบ้าน
งวดหน้าก่อน
มีของตาเด็ก
ទេ ខំយើងវាបាក់
ของตาเด็กที่ยังให้ไปเด็กได้ใช้ไหมล่ะ
แต่ช้า
ลวกข้าว
นี่ของเนี้ยมันหนาไปอ่ะมันเบอร์3
เวลาอันนี้เสีย
ตุนตุน ตุนตุนคลัน
เราก็ใส่อันนี้
ได้เรียนอยู่กระบะ
ซื้อมาไว้เหมือนกันหนู อันหนึ่ง
อันนั้นน้ำปลาร้าป่ะแม่
จ้า
ก็
อืม
ใส่อัน
น้ำปลาร้าคนตรวจ
อันนี้น้ำกะทิน้ำสอง
อ๋อ
น้ำหนึ่งไปแล้วเหลือน้ำสอง
น้ำหนึ่งไปเลยน้ำสองเอาไว้ใส่
อันนี้มันใส่อ่านพี่ลองดูนี่อันนี้มันจะ
น้ำหนึ่งน้ำสอง
โอ้แจกแว่นเนาะ
หนากว่าที่ ยังใส่นะอันนี้เบอร์3นะ
โอ้ยដាក់ទៅហាប់ពីមុខលុយចុះ
เอออันนี้หนา
อีก็บอกปีเน่อายุเจริญเจียง
ไง
โอ้ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้อันนี้หนาไปใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ตัวคิว
ถ้ามันใส่ไม่ได้
ไม่ใช่อันนี้เนี่ยแม่นเนี่ยสายตาสั้นกว่าเบอร์3 ไง
มันมาปุอันนี้ตรอง
คงยังอายุเจริญ
เนี่ยใส่สายสั้นกว่า
อายุ 60 แล้ว
สายตามันไม่เท่ากันไง
ใส่แล้วมันเวียน
เรียน ยึงแต่ลุงโอ้ก็ถูก
ไอ้ 2.5
จ้าไอ้นั่นเลยใส่ได้
แล้วก็ไม่บอกเนียงก็นี่เอามาฝากแล้ว
นี่ทำมือโครมจบ
ไม่รู้แล้ว อันนี้199 เดี๋ยวเนียงอ้อยนุเปียกลือลัง
ยี่พี่ใส่นี่ของเหนียวใช่ไหมนี่เบอร์นี้หรือเปล่าลองดูดินี่ที่เหนียวใส่ประจำ
ไม่ได้ก่อนมี
อันนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้เอองั้นไม่ใช่งั้นยายพี่
จ้ะ มันไม่ถูก
ต้องเบอร์1 บวก 5อันนี้เบอร์หนาไม่ได้เพราะว่านี่สายตาสั้นมาก
ก็ตาหน่วย
ของหนูมีตั้งหลายอัน
อย่าเปิ้ล อย่าเปิ้ล
อย่างนั้นไม่มีไม่ก็แกลองไปแล้วไงก็แกลองไปแล้วคนเหนียว
กะทิพี่น้อง
ลองของไอ้เงาะอะไรเงาะบอกว่า
กะทิยังไม่ค่อยมันเลยค่ะ
จ้า
เยพี่สายตาไม่สั้นมาก
เดี๋ยวสักพักก่อน
แก บวก ถ้าเป็นมุกแกต้องแกบวกไม่บวกหนึ่งก็บวก 1.5มันจะต่ำกว่าของเราวันนี้อันนี้มันบวก
เกือบมันแล้วแม่ เกือบแล้วน่ะ
สักพักก่อน
2ไง 2 5ดูเขามา
ใส่พริก
นะ เขามาตรงกลาง
นี่
ใส่พริก
มาอ้อนยาย คือกินมาซื้อตรงกลางเอ็นยังนี่
อิ่มแล้วเรา
น้อยเจ้าหอย
ใส่พริก
แต่ไปซับ
ใครมาทำไฮไลท์ให้มึงวะอะ
ลงไปพี่น้อง
อาฟิว
ผมตีกี้เจ้านี่เต้
โอ้จะเอาที่ตัดผมมาตัดไอ้ฟิวลืมเฉยเลย
บอกหอย จังบอกหอย
กระชายหอมแดงกระเทียม
กระชายหอมกระเทียม
จ้า
ลืมที่ตัดผมไอ้ฟิวเฉยเลย
เลยใส่จุ่มดะเลยฟาง
ไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้วว่าฟิวเอง วันนี้
หาย
วันจันทร์
แต่ต้องจานนะใหญ่
ใจเห
จานซีในโอยเนมเมล
ก็คุยสัน
เดี๋ยวเราค่อยอาบน้ำนะฟิวนะ
เมลนี่
เวลาบอ
ปลาทู
เอาเลย
กว่าให้
ลงแล้วพี่น้อง
ติดรอยเต้า
ใบ
ปลาทูสองเข่งใช่ไหมแม่
ค่ะ
ปลาทูสองเข่งจ้าเนาะ
ว่าจะกินเมี่ยงด้วยก็ใส่ปลาทูแค่นี้แหละ
จ้า ไม่รู้จะเมี่ยงอะไรดอกแมลงเนี่ยบ่ยังบ่ทันหูดอก โอ้โห
ไอ
เนื้อปลาทูเน้นๆจ้า
EM อะไร M A M E อะไร M
นี่ นี่
นี่มาคือปุกหักนอร์
กาแฟ เดี๋ยวมันจะไหม้
น้ำปลาร้าพี่น้องปองปลายครึ่งกระซ้ำเลย
ไม่ได้ไง
น้ำปลาร้า
เดี๋ยว
มันจบดีกว่า
เผื่อมันนั่นค่อยเติมอีก
จ้า
ชูรสยังไม่ได้ลงเลย
ทำไมนี่มัน
ขาดผงนัวไม่ได้นะแม่จะไม่แซ่บ
แม่ก่อนไปธุระก่อนให้เสร็จ
ยัง
แซ่บแซ่บอือหือ
พี่ต้องไป ไอ้นี่ด้วยไป
ปิ้งชูรสเราเรื่องจังไง
เขียนชื่อ ไอ้ที่นี่ด้วย
ที่ห้าง
โบยดา ลืมโบยดาด่ะ
นี่
เอ
กินบ้านตานี้เยอะหมดโต๊ะ
แถวมันมามันแห้ง
ลูกชิ้นปลา
ผมแล้วน่ะเขาจะขาย1,500,000
นี่
เอาคนละตัวไม่มีแล้วเด้อ ปล่อยไม่ได้
หัว
แป้งนัว
ค่ะ
จะนับนะ
ใส่หลายแซ่บหลายเขาจะบอกสอง
สอง สามโพ
สามพอ
เดี๋ยวหมอยหอย
เนี่ยไม้หาย
หมอยหอย
เคยสามียื้อเคยตอนละเอียดลืมการเหรอมันก็แยกย้ายเฮียโตตรงเธอการ
เฮ้ยโอ้ยตี หมด
หมด
ดูมันกูอาบน้ำเสร็จแล้วมาไถตัวมันเปียกมาเปื้อนโกย
ไทยอะ
แซ่บแน่นอนแป้งนัวสามบ่วง
ตัวกูหอมไงวะดูมันมาไถดูมันมาไถดิดูมันทำ
รอลูกชิ้นลงเนาะ
ดูมันทำมันทำตุ่นงอน
จ้า
จืดปลาไหลบ่แม่
ก่อนน่ะ ก่อนน่ะอีกในนา
ปลาร้าขวดไม่มีบอก ใส่ไม่อร่อย
ไม่ได้กินคุยเปรอดิ
เอ็มคือเปลือก
ปลาร้าขวดมันจะไม่แซ่บ
เพราะเลี้ยวน้องขวดโลใหญ่เคยเนี่ยเมื่อที่มาขวดห้องเคยน้องขวดโลนู่นไห
อย่างนี้โน่
ถ้าใส่ปลา
มันจะจืด
ปลาร้ากระปุกแม่อร่อยนะแม่โบะห้อง
ยังชี อันนี้ปลาร้าลาว
จ้า
ของแม่น่ะอร่อย อันนี้ก็ปลาร้าลาวบุตรนั่นแหละ
จ้า ของคุณยายใช่ไหม
ของคุณยายอะไรตลาดนู่นเลยเจ้าของเขมรนั่นแหละ
จิ๊ก อ๋อก็วันนี้
ขาประจำ
พี่แตงเดินอยู่ว่าฮีปลาร้าแม่ขาดไหมเนาะ
ขวดโลตรมาตะปิงอึบอับโบละห้อง
นี่เนี่ยบอกน้ำหวานเป็นตู้มึงใส่ไปเห็นไอ้น้ำไอ้สองขวดยาระบายนั้นมั้ง
มีแต่น้ำส้ม
เลี้ยงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
น้ำส้มมี
นี่เหลือนิดเดียว
มันยั่วน้ำเคี้ยวจ้า
สงสัยมั้ย เมื่อ
ยั่วน้ำเคี้ยวเนี่ย
เปะหรอกไม่มีอะไรเปะหรอก
เนี่ยมันยั่วน้ำเคี้ยวมาดักแช
เอ้ยร้อน เห็น
รส
น้ำปลาลาว
ระเหาะเลียว
มันจืดปลาร้า
ดะขนาดนี้ไม่ไปจืดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะแม่
แต่จืด
เอา
เอาไปโมโนไปกระปุกหนึ่งอร่อยมากเลยเป็น
ไข่ ได้โต
อยากมกกะทิหนู
หมดที่ดักทะลัง
ไปชุมชน
ผมเลวเต้
ได้ด่า กิน
จะถึงเด็กบ่
แล้วชิมตีดหนู
ถึง ร้านซีออง
ชิมกับปลาร้าแค่นั้นแหละ
ไก่แม่ตะโครงไก่มันเลีย
ใส่ลูกชิ้น
ก็ใหม่แล้ว
นี่
เรียบร้อย เดี๋ยวใส่น้ำกะทิจบ
นี่มันยังมีลมมาหน่อย
จอมาเลยพี่น้อง
โอ้โหปรุงแบงอยู่เรียงน่ะน้ำโตะเอือบ
ๆยังชอบตัว
โอ้โหแบบน้ำข้นมากเลยนะแม่
เออแม่ก็ว่ามัน
เอ๊ะ
ปลาทู
มันไม่ได้หนาว
ปลาทูสองเข่ง
มันร้อน
พอดีเลยปลาทูที่เตาใส่
ตกนอกเลี้ยง ปวดอุ่นๆก็ลงจะเรียมเพลง
น้ำพริกพอดี
ใส่น้ำกะทิพอดี เดือดเน็ตจะน้ำกะทิ
หัวกะทิเป็นกระบาด
แบบนั้นน่ะ
อื้อหือ
โยนไว้ตรงนั้นแหละ
หัวกะทิ
ว่าจะเอาไปปลูกสวนปะแตงทีนี้เขาถมดินยังไม่เสร็จไงข้างหลังอ่ะ ต้นมันใหญ่เหมือนกันนะ
ใส่หัวกะทิลงไป
ต้นตาล
เท่ากับต้นนี้ ก็มีมันมีใหญ่ขึ้นสูงไปอีกมันต้นตะนดก็มี ที่ประเทศพวกอียิปต์พวกโมร็อกโกพวกไอ้ประเทศที่เมืองที่มีดินทรายอะมันปลูก
นี่ใครจะชิมดูก็ชิมเนอะ
ป้าแตงรอชิมอยู่
ก็อย่าแต่
จับไรก็ขาดเรืออะไรก็
ดูโทรศัพท์ก่อนใครโทรมาวะ
พอดีเลย
คงจะแปลว่าตื่นแล้วเหรอกี่โมงแล้ว5 ทุ่มเอ๊ะเพิ่งตี 5เองจะมาตื่นได้เร็วขนาดนั้น
ตื่นเต้นแล้ว
ปลาแตงเอาปลาแป้งเลยดิปลาแป้งไปอังกฤษแล้วบอก
ยัง
เออบางทีเขาก็โทรมาถามมาถึงบ้านถึงอะไร
ไปธันวา
อร่อยไหมแม่ สุดๆ
อร่อยลัง
แซ่บค่ะ
ท่านเนี่ยสิไพรก็เติมสิไพรจบ
ยืงไว้สีปลาย
เหนียว
ลาแล้วเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี